ไอ้ไข่ให้โชคคอหวยแห่แก้บนคึกคักหลังรับทรัพย์รับเงินเป็นแสน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ไปนี่เลยค่ะไปที่วัดห้วยเปล้านะคะ หมู่หกตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะคะ วันนี้คนดวงเฮงเข้ามาแก้บนนะคะนั่นก็คือนายปีชาแซ่ลิมนะคะอายุหกสิบปีนะคะอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสามทับหนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่สิบตำบลนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ ทำอาชีพ ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดลูกชิ้นปลากายนะคะ เขาเปิดเผยว่าอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดลูกชิ้นปลากายนะคะ พร้อมกับขายหมูสเต็กเปิดอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ โดยเขาบอกว่าร้านของเขาตั้งอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทหน้าตลาดบ่อนไก่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เขาบอกว่าเขาเห็นข่าว เกี่ยวกับไอ้ไข่วัดห้วยเปล้านะคะได้อัญเชิญไอ้ไข่มา จากทีวีช่องหนึ่งนะคะ เขาก็เลยเดินทางมา กราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่บ้างนะคะเห็นว่ามีคนถูกรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะเขาก็เลยเดินทางมากับครอบครัวมากราบไหว้ไอ้ไข่ที่วัดห้วยเปล้านะคะ ก่อนมานะคะก่อนมาถึงวัดเขาก็ได้ซื้อน้ำแดงนะคะ กลับมาไหว้ไอ้ไข่นะคะ แล้วก็จุดธูป ไหว้ไอ้ไข่ด้วยนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตดล จิตดลบันดาลให้ ขอให้ตัวเองมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็ค้าขายคล่องตัวนะคะ หลังจากไหว้ไอ้ไข่เสร็จนะคะ เขาก็เดินทาง กลับนครสวรรค์ทันทีนะคะ แต่พอ เห็นแผงลอตเตอรี่แม่ค้าแห่งหนึ่งนะคะเขาก็เลยจอดซื้อนะคะ เขาจอดซื้อได้เลขนี้เลยนะคะเก้าสามสี่หกแปดศูนย์นะคะ นี่เลยนะคะ ซื้อได้สองใบนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะปรากฏว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาตรวจพบว่าเขาถูกรางวัลที่สามนะคะ สองใบนะคะได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ โชคดีจริงๆเลยนะคะ ขอได้ขอโดนเลยนะคะเนี่ย เขาก็เลยเดินทางมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ โดยเขามาจุดประทัด สองหมื่น นัดนะคะแล้วก็เอาน้ำแดงนะคะ มาแก้บนไอ้ไข่ด้วยนะคะ แล้วเขาก็โชว์เลขหางประทัดให้ดูเลยนะคะว่าหางประทัดที่เขาจุดในครั้งนี้ได้เลขอะไรนะคะนี่เลยนะคะ ได้เจ็ดศูนย์นะคะกับห้าห้าแปดนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นอกจากคนดวงเฮงรายนี้แล้วนะคะ ยังมีกรรมการวัดห้วยเปล้าอีกคนหนึ่งนะคะ ที่คอยเฝ้าสถานที่ไอ้ไข่นะคะ ก็ถูกลอตเตอรี่เลขหน้าสามตัวสองใบด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ไอ้ไข่ให้โชคจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปเที่ยวอุทัยธานีก็ไปได้นะคะ ที่วัดห้วยเปล้านะคะ อยู่ที่หมู่หกตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะคะ นี่เลยนะคะ ไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ